ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงปกครองประเทศด้วยพระปรีชาสามารถ ได้ทรงเสริมสร้างกำลังป้องกันราชอาณาจักร โปรดให้สร้างป้อมปราการตามปากแม่น้ำสำคัญๆ และหัวเมืองชายทะเล การคมนาคมในรัชสมัยของพระองค์ใช้ทางน้ำเป็นสำคัญในการสงครามและการค้าขาย คลองจึงมีความสำคัญมากในการย่นระยะทางจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่ง จึงโปรดให้มีการขุดคลองขึ้น เช่น คลองบางขุนเทียน คลองบางขนาก และคลองสุนัขหอน ด้านการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา พระองค์ทรงสร้างพระพุทธรูปมากมาย เช่น พระประธานในอุโบสถวัดสุทัศน์ พระประธานวัดเฉลิมพระเกียรติ พระประธานวัดปรินายก และพระประธานวัดนางนอง ทรงสร้างวัดใหม่ขึ้น3วัด คือ วัดบวรนิเวศวิหาร วัดเทพธิดาราม และวัดราชนัดดา ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดเก่าอีก 35 วัด เช่น วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งสร้างมาแต่รัชกาลที่ 1 วัดอรุณราชวราราม วัดราชโอรสาราม เป็นต้น ทางด้านการศึกษา ทรงทำนุบำรุงและสนับสนุนการศึกษา โปรดเกล้าให้กรมหลวงวงศาธิราชสนิท แต่งตำราเรียนภาษาไทยขึ้นเล่มหนึ่ง คือ หนังสือจินดามณี โปรดเกล้าให้ผู้รู้นำตำราต่างๆ มาจารึกลงในศิลา ตามศาลารอบพุทธวาส วัดพระเชตุพน ปั้นตั้งไว้ตามเขามอ และเขียนไว้ตามฝาผนังต่างๆ มีทั้งอักษรศาสตร์ แพทยศาสตร์ พุทธศาสตร์โบราณคดี เพื่อเป็นการเผยแพร่วิชาการสาขาต่างๆ จนกล่าวกันว่า วัดพระเชตุพนเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของกรุงสยาม ในด้านความเป็นอยู่สมัยนั้น พระองค์ทรงเอาพระทัยใส่ดูแลทุกสุขของราษฎร ด้วยมีพระบรมราชวินิจฉัยว่า ไม่ทรงสามารถจะบำบัดทุกข์ให้ราษฎรได้ หากไม่เสด็จออกนอกพระราชวัง เพราะราษฎรจะร้องถวายฎีกาได้ต่อเมื่อเวลาเสด็จออกนอกพระราชวังเท่านั้น จึงโปรดให้นำกลองวินิจฉัยเภรีออกตั้ง ณ ทิมดาบกรมวัง